บ่ายของวันที่ 20 ธันวาคม 2564 ที่อาคารหอประชุมภายในสวนสาธารณะเกาะกลางน้ำห้วยน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ นายแพทย์ชลวิทย์ เหลาทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีสะเกษ พร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์ ได้กำหนดที่จะประกอบพิธีปิดศูนย์ฉีดวัคซีนกลางของอำเภอเมืองศรีสะเกษ ภายหลังจากที่มีการเปิดให้บริการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 มาตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน 2564 และขณะนี้ได้ดำเนินการฉีดวัคซีนบริการพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษไปแล้วกว่า 86% โดยเป็นการบริการฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว 146,000 ราย เข็มที่ 2 91,460 ราย เข็มที่ 3 9,835 ราย และพิเศษฉีดเข็มที่ 4 865 ราย โดยมีนายนพ พงษ์พลาดิศัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เดินทางมาเป็นประธานในการกล่าวประกาศปิดศูนย์บริการฉีดวัคซีนกลางของอำเภอเมืองศรีสะเกษ ขณะเดียวกันสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 ในจังหวัดศรีสะเกษขณะนี้ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 23 ราย โดยพบว่าใน 22 อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ อำเภออุทุมพรพิสัยพบมีผู้ติดเชื้อ 10 ราย อำเภอเมืองศรีสะเกษ 10 ราย อำเภอขุนหาญ 2 ราย อำเภอวังหิน 1 ราย พร้อมกันนี้จังหวัดศรีสะเกษยังได้ประกาศที่จะจัดงานเทศกาลปีใหม่สี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ในห้วงระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2564 ไปจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ นับเป็นงานประจำปีของจังหวัด ซึ่งเมื่อปีที่แล้วกระทบสถานการณ์โรคโควิด จึงงดการจัดงานไป แต่ปีนี้ที่ประชุมกรมการจังหวัด ได้มีมติให้จัดงานภายใต้มาตรการการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 โดยมีการงดการแสดงคอนเสิร์ตในช่วงเวลากลางคืน ผู้ที่จะเข้างานจะต้องได้รับวัคซีนครบโดส และต้องผ่านการตรวจหาเชื้อแบบ ATK ก่อนด้วย สำนักข่าวไทม์นิวส์รายงาน